สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี FC รถแห่สายจวดออนทัวร์ครับวันนี้ เรามีศึกล้างตากันครับนี่ครับนี่ครับนี่ชิงแชมป์ เข็มขัดแห่งประเทศไทยนะครับนี่ครับเจ้าของเข็มขัดครับ ยังต๊อกน้อยลูกลิงกังครับกับปรวิชน้อยศิษย์จ่าโทนนะครับนี่ครับ นี่คือผู้ท้าชิงครับ นี่ท้าชิงยังต๊อกครับยังต๊อกมี ท่าทั่วประเทศเบื้อง เข็มขัด ความซกวะ ทั่วประเทศวะ
พร้อมครับ
วาย่าน
มาเลยครับ
วาย่านไผ นี
บ่ย่านไผครับ
่ นี่ครับ เป็นเสี่ยมจักสมัยไหนนี่
เป็นแชมป์มาแล้ว58สมัย
โอ้โห โอ้ แชมป์ไร้พ่ายครับนี่ครับนี่ครับผู้ท้าชิงเราครับ
บ่มีใครครับ
อันนี้เป็นนักมวยดีนะครับนักมวยดีครับ ยังต๊อกนี่เป็นเจ้าของเข็มขัดครับ เข็มขัดตอนนี้กำลังไปจำนำอยู่ร้านทองอยู่ครับ
บ่มีเงินซื้อเราก็จำตัว
เงินสิเราจำครับ
ห่วย
มานี้ครับก็จะมาเบิ่งวิธีรำมวยนะครับเนาะเราจะรำมวยแบบสวยงามนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเป็นโค้ชกเป็นคนไทยประกาศเนาะได้ให้กรรมการเขามานะครับสอนการวิธีการ นี่ก็กฎกติกานะครับห้ามกัดหูกันนะ ห้ามกัดหู
สู้อะไรกัดเดี๋ยวเนาะ
สูเลยห้ามกัดหูกัน
เว้ย เปลี่ยนคู่ต่อสู้ไหมเนี่ยนะเอานมมีใหญ่กว่านี้พอได้ดูดแน่สวย
อ่ะ โอ้ถึงนี้นะอ่ะ โอ้คิวหล่อแต่ว่าน้องมวยไม่คิวหล่อแต่ว่ามาดูการรำมวยครับมา ครับมาครับรำมวยครับบานนี้ครับเริ่มที่ยังต๊อกก่อนนะครับมุมแดงนะครับ ยังต๊อกมาจิตทำไมลิงกัง <laughs> นี่ นี่โอ้ โอ้น้องมวยขายได้เลยวะก็ดำกวนตีนเลยวะ <laughs> นี่ เอายังก็ ทายมีทายยังไงเอาทายน้ำตี ทายยิ่งสอนทายยังไง ทาพญานาคพันกายนี่ นี่ครับทาพญานาคพันกายนะครับ อ่อนช้อยสวยงามนะครับเป็นศิลปะนะครับ เป็นศิลปะนะครับนี่ เป็นเอกลักษณ์ของเพื่อนนะครับเนาะนี่ นี่ <laughs> เอาละบานเด่นละบานนี่เดี๋ยว ถ่ายแล้วเนี่ยวะ สุดยอดดีวะ นี่ครับโอ้อ่อนช้อยครับนี่ครับอ่อนช้อยครับการรำมวยโอ้สวยงามมากครับเนื้อเข้าอ่อนอ่ะ ผมขวัญคุณตัวสู้หน่อยครับผมขวัญคุณตัวสู้หน่อย วีระเบิดวีระเบิดนี่ ยิ่งสอนยิ่งสอนนี่ นี่ นี่ ครับ
โอ้ครับรอยสักแต่ยานแห้งครับลำมวยนี่ น่าเกรงขามมากนะครับ นี่ นะได้เวลาแล้วครับพี่น้องครับ มาต้องกันเสียเวลาครับขึ้นเวทีชกเลยนะครับเนาะนะ
ครับในเวลานะครับพี่น้องครับตัดมานี่นะครับ นี่ครับ
จะมีผู้ใดหำนั่นน่ะ
เขามูมา ดูกติกา
มวยยังเศร้าใส่แต่หำกรรมการปาก
นี่ครับ ยกแรกครับยกแรกครับเขานั่งครับ ก่อนที่จะทำการชกต้องเข้าน้ำก่อนนะครับ
ไปกับไปแท่งกับไปเด้อ
โอ้ แบงค์ยกที่หนึ่งครับมา ครับมา แล้วต่อยกันนะครับ อะไรมันก็ต่อยกันเลยเนาะ เอา ค่อยๆนี่ชกนี่ นี่ นี่นี่ครับต่อยท้องกันไปครับมุมน้ำเงินต่อยท้องมาแล้วยังต๊อกสวนแรงสวยงามมากครับหมัดนี้เตะขาไปแล้วครับยังต๊อกนี่ นี่ครับโอ้โห นี่ นี่ครับนี่เตะขาไปแล้วยังต๊อกมาไงยังต๊อกขึ้นไหมนี่ขึ้นไม่ได้ครับยังต๊อกขึ้นไม่ได้กอดคอตีเขา ตีเขาครับนี่ตีเขาครับโอ้โห นี่กอดเขาครับตีนะครับโอ้โหตอนนี้สูสีกันมากเลยนะครับตอนนี้ เอ้ย ไอ้ครับโอ้โหไอ้ครับแป้งหมดยกที่หนึ่งครับเขาหน้าเขาหน้า กรรมการเขาหน้าครับเขาหน้า เขาหน้าครับเขาหน้าครับเขาหน้าเขาหน้าเขาหน้า
กันดีๆกันดีๆ
เนี่ยพี่เลี้ยงสอนพี่เลี้ยงสอนนี่
ตัวเองไปเอาประคัดเลย กินน้ำกินน้ำ
เอานอกได้บ่ยกนี่ นอกได้บ่
คุมนอกเลยคุมนอกเลย
คุมนอกได้ยกนี่ก่อนข้อตีเขาเลยนี่ เดี๋ยวเขาวงในเสียบเลย
นะครับสอนวิธีพี่เลี้ยงสอนนี่ครับโอ้มีหลัดหลังพร้อม นี่ นี่ โอ้
ขา
ขาขาครับขา นี่ นี่โอ้เป็นการข่มขวัญคู่ต่อสู้อีกทางหนึ่งนะครับนี่ เห็นไหม
กรรมการได้โทรศัพท์
ครับยกที่สองครับแม่งมาแล้วครับโอ้โหเอากองเชียร์กองเชียร์นะไอ้ครับอาวุธเลยครับนี่ นี่ ไอ้ครับโอ้โหเตะขาไปแล้วครับ เตะขามาแล้วเตะขามาแล้วนะครับ ยังตกเอาคืนได้ไหมเอ้ยยังตกคืนได้ไหม ทีมเขายังตกไม่ได้คืนสักลูกครับ เตะเข้าไป เตะไป เตะไป โอ้โหโอ้ โอ้โหจะได้คืนไหมยังต๊อกจะทำได้ไหมไอ้เขาตีเขาครับโอ้โหตีเขาครับเว้ย โอ้โหตอนนี้ยังต๊อกเป็นรองครับเป็นรองหาซีครับพี่น้องครับ นี่เตะเข้าไป เตะขวาเตะซ้าย เขาไปยังต๊อกว่าไงคืนได้ไหมคืนได้ไหมคืนได้ไหมคืนไม่ได้ครับนี่ เห็นไหมเอายังต๊อกหันขังใส่บานปีกไปเขียงบาดเนี่ยเอา กดเข้าไปเตะเข้าไป เตะเข้าไป นี่ครับนี่ครับโอ้โหศิลปะมวยไทยนะครับสุดยอดมากนี่ครับเขากระทุ้งเข้าไปนะครับที่ลิ้นปี ยังต๊อกหมดแรงเลยนะครับ
เข้ามาเข้ามา
อ่ะ ครับกรรมการพักเครื่องครับกรรมการเสือกโดดครับเสือกโดด นี่ครับโอ้โหเหงื่อโอ้โหเหงื่อออกเลยครับแป้งหลุดแล้วนะครับ อ่ะ ชกต่อครับชกต่อ
คุมเลยคุมเลย
แทงเขาน้ำเงินแทงเขาอย่าตกมาไงอย่าตกไม่ได้คืนสักบาทเลยนี่ ไอ้เข้าไปนี่ ยังต๊อกต่อยท้อง ยกต่อยท้องต่อยเข่าครับบริวิตเข่าครบแล้วเข่าครับ ยังตกไม่ได้ครับ นี่ เอาละครับเอาละครับสูสีนะครับเอา เตะเข่าครับเงินแทงเข่าครับ เตะเข่าไปครับเตะเข่าไปครับ เตะเข่าไปครับโอ้ยลงไปแล้วครับลงไปแล้วกรรมการนับครับ กรรมการนับแล้วครับ
1 2 3 4 5โอ้เรียบร้อยครับ
อ้าวพี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงนับห้าไม่รู้แล้วครับน็อกเอาไปแล้วครับพี่เลี้ยงเป่าน้ำครับพี่เลี้ยงเป่าน้ำครับพี่เลี้ยงเป่าน้ำ พี่เลี้ยงเข้าน้ำครับพี่เลี้ยงไม่ฟื้นนะครับไม่ฟื้น ไม่ฟื้นครับ แต่ต้องเรียกรถโรงพยาบาลแล้วครับพี่น้องครับไม่ฟื้นแล้วครับโอ้ปากซีดมาแล้วครับปากซีดนะครับ เจอกันนวดกัน จบไปนั่งจบไปนั่งเก้าอี้จบไปนั่งเก้าอี้ โอ้ตายแล้วโอ้ยแม่งเอ้ย แล้วครับยังต๊อกก็แพ้น็อกไปแล้วครับเสียเข็มขัดไปแล้วนะครับ โอ้บ่ฟื้นเลยบาทนี้
ทำบุญเอาไปอย่างเงี้ย
ตัว ลูกเรียน ลูกเรียน นะครับหลังจากยังต๊อกถึกน็อกไปแล้วครับพี่น้องครับเรามาสัมภาษณ์นักมวยก่อนนะครับ แพ้พ่ายในครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับเสียเข็มขัดไปแล้วนะครับ ผมรู้สึกเป็นยังไงครับ
เฮ้ย เสียใจครับ
ฮะ
เสียใจที่เสียเข็มขัด
โอ้จีแก้เคลื่อนอยู่
ที่เอาคืนอยู่ครับ
เอาพลาดจะได้ครับถามเนี่ยพลาดเนี่ยอะไร
พลาดที่ผมเข่าหลวม เขายืนบ่ติง
โอ้
ผมย่างเขาไปเห็นหยังหมูจัก เขาแกงแข็งมากมัน
จะเขาไปกอดข้อที่เข้าบ่
ผมก็ว่าผมเป็นแซมคักแล้วล่ะ ย่างเข้าไปแบบเท่ๆแหละครับ
เขาแกง
ก็ปัดบาดเดียวผุด ลงให้หน้ามันจ้ะ สมบ่ล่ะ
เป็นไงครับความรู้สึกพ่ายแพ้ในครั้งนี้
ก็ เสียใจแน่อยู่ครับ แต่ว่าผมก็ต้อง ไฟหน้าผมจะชิงเอาคืนครับ
โอ้ชิงพัดขึ้นให้ได้
ครับผม ผมไม่ยอมเสียให้เขาง่ายๆหรอกครับ
โอ้
ผมต้องมีไฟล้างตาเขา
ไฟล้างตาแม่นบ่
แม่นครับ
นี่ครับไฟล้างตาครับยังต๊อกนะครับ
ครับผม
โอ้ใส่กางเกงเลยสุดยอดครับน้องมวยครับนี่ สุดยอดสุดยอดเอาตั้งการว่าไงถ่ายรูปให้เบิ้งหน่อยสิ เดี๋ยวมาทานครับแพ้แล้วครับพี่น้องครับนี่ครับเป็นเกมกีฬานะครับม่วนๆกันนะครับเนาะ มีเดี๋ยวเห็ดกับมันพอดีหัวนะครับเนาะ เห็นปะ
แม่นครับ
สุดยอดนะ
ไฟหน้าเจอกันไหมครับ
เจอกันแท้ไฟหน้า
เจอกัน
ตัวเลย
แมน
ยังต๊อกนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับไม่มีอะไรครับพี่น้องครับม่วนๆเนี่ยปาร์ตี้กันครับผมพ่อแก่เครียดนะครับเนาะให้ FC ยังต๊อกเลยเบิ้งนะครับเนาะ เบิ้งแย่งกันไปนะครับเนาะไม่ยังนะครับ ซ้ำเลยนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรครับอย่าลืมกดติดตาม ส่องรันแฮสายจวดวันตัวนะครับเด้อ ติดตามยังต๊อกได้ที่นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมกับยังต๊อกสวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย